สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 379 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่วันนี้ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลย อยากได้รู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่ก็บอกน้องได้ไม่ต้องเกรงใจเลยครับพี่ๆยินดีให้บริการนะพี่เนาะลองดูครับพี่พระมีพอสมควรเลยนะเย็นๆแบบนี้นะพี่เนาะมีพระพอสมควรเลย อยากให้พี่ลองดูชอบรายการไหนก็บอกน้องได้เลยนะพี่ๆแล้วก็อย่าลืมพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วย กดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะพี่เนาะแล้วก็ ถ้าพี่ๆกดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆเรามาเจอกันที่นี่ทุกๆวันเลยตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวัน เรามีนัดกันที่นี่เฮงดีพระบ้านนะพี่นะลองดูครับพี่พระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันจริงๆนะพี่เนาะเอ้าเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆบอกว่าจะไปฉลองแล้ววันนี้นี่ถูกรางวัลใหญ่มาจะไปฉลองแล้วนี่ <laughs> ลองดูนะพี่เนาะรายการแรกเอาที่พระกรุกันก่อนดีกว่านะพี่ๆเนาะพระกรุรายการแรกครับพี่ๆครับเป็น ซุ้มร่มโพครับพี่เนื้อชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่เป็นซุ้มร่มโพพิมพ์เล็กนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลย นี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ เก่าๆสวยงามดีเลยแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆลองดู เนื้อชินตะกั่วครับพี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่ดู เก่าดีสวยดี เก่าดีสวยดีแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ซุ้มร่มโพแบบนี้พิมพ์เล็กเนาะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีครับพี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยพี่ๆลองดู แบบนี้ครับพี่ๆครับ แบบนี้เลยนะพี่เนาะแบบนี้สวยดีครับแหมคลาสสิกดีเลยทีเดียวเนาะแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับนี่ไม่แพงนะพี่วันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันเหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะราคาไม่ได้แพงนะพี่เนาะนี่เลยรายการต่อมาเป็นผงสุพรรณเนื้อชินครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นผงสุพรรณนะพี่เนาะพระพิมพ์ผงสุพรรณแบบนี้แต่ว่าเป็นเนื้อชินตะกั่วพี่ๆลองดูดิหลังลายตะข่ายหลังลายผ้าแบบนี้เลยคลาสสิกดีแล้วออกสนิมแดงด้วยนะพี่ๆลองดูแบบนี้ สวยงามดีครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นะพี่เนาะเก่าสวยจริงๆแบบนี้โอ้โหดูคลาสสิกดีครับพี่ดูเนื้อ ตะกั่วครับพี่หนึบๆนุ่มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เนาะเก่าดีสวยดี เป็นพระผงสุพรรณครับพี่ๆครับนี่พระผงสุพรรณมีความสวยงามมากๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดู ผมว่าสวยดีคลาสสิกดีนะแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะพระผงสุพรรณครับพี่ๆครับ อย่างนี้ครับพี่แต่ว่าเป็นเนื้อชินตะกั่วเนาะพี่ๆเอา300 บาท พระผงสุพรรณเป็นเนื้อชินก็เอา300เท่านั้นครับพี่ๆน่าจะเป็นแบบ เกจิจัดสร้างนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่น่าจะล้อพิมพ์ครับจากผงสุพรรณมาเลยนะครับพี่ลองดูนะพี่ๆนะแต่น้องได้มาจากสุพรรณบุรีนะองค์นี้ได้มาจากสุพรรณบุรีครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระขุนแผนครับพี่พระขุนแผนอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ ขุนแผนผงพายกุมารแบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ๆครับดู ด้านหลังนะครับพี่เขาอุดเป็นคล้ายๆเป็น พระปิตานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่แล้วก็มียันห้าหลวงปู่ทิมแบบนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เป็นหลังยันห้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแล้วก็เป็นพระขุนแผนแบบนี้ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีมีการทาบอลทองมาด้วยครับพี่ๆครับมีการทาบอลทองมาด้วยแบบนี้ยิ่งสวยงามคลาสสิกเข้าไปใหญ่พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่ๆลองดูครับนี่เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลยเนาะพี่แบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แล้วเขาดูครับพี่เขาเลี่ยมจับขอบด้านในไปแล้วรอบนึงนะพี่ๆนะเขาเลี่ยมจับขอบด้านในไปแล้วหนึ่งรอบครับพี่แล้วก็เลี่ยมพลาสติกทับอีกหนึ่งทีแม่สุดจริงๆพี่ๆน่าจะเจ้าของน่าจะหวงเลยล่ะครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะแม่สุดยอดจริงๆครับพี่ดูมีผงบอลพองแบบนี้ครับพี่มีผงบอลแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่เป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่พระปิดตา ด้านหลังก็เป็นอุดพระปิดตาเลยพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมอย่างนี้เอา500บาท พระขุนแผนหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่เอา500บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับเมตตามหานิยมโอ้โหสุดจริงๆพี่ๆลองดูรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่ๆเป็น สมเด็จเกศโยพิมพ์6ชั้นนะพี่น้อง6ชั้นอกตลอดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เห็นก้อนมวลสารเลยครับพี่ๆแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ได้ความเก่าได้ความเข้มขลังดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะพระสมเด็จเกศโยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีพระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่ๆครับเนี่ยพี่เก่าๆสวยเลยทีเดียวครับพี่ๆนี่ดูโอ้โหมีความมีเสน่ห์เลยครับพี่ดูนี่ขึ้นแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะเนื้อนี่หนึบแน่นดีจริงๆเลยพี่เนื้อที่ถูกสัมผัสนะจะเห็นเลยว่าเป็นหนึบแน่นแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่เห็นมวลสารแบบนี้นะพี่เนาะในจุดที่ยังไม่ค่อยโดนสัมผัสเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับพี่ผิวแบบนี้เลยนะพี่ๆลองดูเนี่ย สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเนาะผมว่าดูเข้มขลังเลยพี่ดูเนี่ยโอ้โหดูไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยครับพี่ยิ่งส่องยิ่งเพลินเลยครับพี่องค์เนี้ยเหมือนจะดูข้างนอกไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่เนาะแต่พอลงกล้องแล้วเนี่ยโอ้โหดูขึ้นเข้าตาเลยครับพี่ดูอย่างเงี้ยสวยงามจริงๆพี่ไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยพี่ๆลองดูโอ้โหดูเนี่ย จุดที่เขาโดนสัมผัสเนาะพี่เนาะมันดีจังเลยพี่เนื้อนี่มันวาวเลยครับพี่แบบนี้ดูหนึบๆมันๆแบบนี้แม่คลาสสิกดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีมีความคลาสสิกดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับนี่นั่งส่องเพลินๆเลยพี่ๆแบบนี้เนาะพี่ๆบอกว่าจริงๆส่องสมเด็จส่องได้ทุกวันส่องได้ทั้งวันจริงๆเลิกงานมานั่งส่องก็เพลินตาดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปส่อง400บาท แบบนี้ครับพี่ๆครับเอา400บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนางพญาหน้าเงินเนื้อว่านหน้าเงินแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีมีตลับให้แล้ว1ใบนะพี่มีตลับให้แล้ว1ใบพระนางพญาว่านหน้าเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยดีเนาะแบบนี้ครับพี่แล้วบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ครับเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยนี่ครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์นางพญานะพี่ๆนะเป็นพิมพ์นางพญาว่านหน้าเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เขาบุเงินไว้อย่างนี้นะพี่เนาะบุแผ่นเงินไว้แบบนี้สวยดีเก่าดีสวยดี ด้านหลังจะเป็นเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อว่านแบบนี้เก่าๆแห้งๆมาเลยครับพี่ๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับแล้วก็นี่บุหน้าเงินแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท บอกแล้วว่าวันนี้ราคาแบ่งปันเบาๆพี่ๆเอาแค่300นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่ที่ระลึกอายุครบ8รอบแบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกผมบอกได้เลยว่าสวยงามคมชัดและต่อโค้ดคมชัดจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ไตรมาสครับพี่ปกไตรมาส18แบบนี้หลวงปู่ทิมสวยงามดีเลี่ยมแบบนี้ครับพี่เลี่ยมแบบเลี่ยมโบราณนะพี่เลี่ยมบางๆแบบนี้สมัยนี้ไม่น่าจะมีใครทำแล้วนะพี่นะเพราะว่าค่อนข้างจะทำได้ยากนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูโอ้โหดูสวยงามดีรายละเอียดสวยๆครับพี่ๆลองดูครับพี่หน้าตาจมูกขึ้นสันแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้นี่ต่อโค้ดคมชัดมากๆครับพี่ต่อโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆครบ8รอบแบบนี้ที่ระลึกอายุครบ8รอบครับพี่ปก8รอบหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่ปกไตรมาส18นะพี่น้องดูสวยงามคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยงามคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ปกปู่ทิมนะพี่น้องแบบนี้ปกไตรมาสปู่ทิมแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา500บาทสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเอาแค่500นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญนี่เลยครับพี่ๆเหรียญช้างสามเสียนครับพี่ๆครับเหรียญช้างสามเสียนสวยงามดีครับพี่เป็นเหรียญเหรียญข้าวสามนะพี่น้องเป็นเหรียญ1บาทเหรียญ1บาทสยามรัฐ2460แบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญช้างสามเสียนแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท ช้างสามเสียนครับพี่ๆเหรียญ1บาทเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญ1บาทสยามรัฐแบบนี้พี่ๆลองดูช้างสามเสียนเอา300พอพี่ๆลองดูครับรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีนี่เลยพี่ๆนี้แล้วก็อยากให้ดูนะนี่ชุดนี้เลยครับพี่ชุดนี้เลยสวยงามดีนะพี่ๆนี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เดี๋ยวน้องให้ดูว่าเป็นอะไรเนาะพี่ๆหลายๆท่านอาจจะเข้าใจแล้วว่าคืออะไรนะเอาล็อกเก็ตไปก่อนพี่ดูล็อกเก็ตก่อนเนาะพี่เนาะพระราชพรหมยานแบบนี้หรือว่าพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้พี่ลองดูครับพี่ล็อกเก็ตเนาะเขาเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่นี่ปิดหลังนะเลี่ยมพลาสติกปิดหลังมาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่เป็นล็อกเก็ตผมจำไม่ได้ว่ารุ่น1รุ่น2นะแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันเนาะแบบนี้ไม่ว่ารุ่น1รุ่น2แต่ว่าเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอา400บาท ล็อกเก็ตสวยๆเลยพี่ๆลองดูนี่ล็อกเก็ตสวยๆนะเอาแค่400พี่ๆลองดูสวยงามดีคมชัดดีลงยาสีขาวนี่ไม่มีกระเทาะเลยครับพี่ไม่มีลั่นไม่มีกระเทาะเลยนะพี่น้องแบบนี้นี่เอาบอกว่าไม่มีกระเทาะใช่ไหม นี่อ๋อใช่ใช่ใช่พี่อันนี้ไปที่พลาสติกนะนี่ลงยาไม่มีลั่นไม่มีกระเทาะแล้วพี่สวยงามดีเอา400 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายแบบนี้หลวงพ่อท่านคล้ายแบบนี้สวยงามดีแล้วพี่ดูจมูกโด่งปี๊ดเลยพี่ดูเนี่ยเห็นมันนูนๆแบบนี้เขาติดจมูกนะพี่ๆนะเลี่ยมแบบเก่าแบบนี้เขาจะติดปัญหานิดนึงคือแต่เวลาถ้าเราแกะออกมาแล้วจมูกจะดันเลยครับพี่แบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่2513ห่วงอยู่เดิมอยู่เลยครับพี่วัดพระพาชัยแบบนี้2513หลวงพ่อท่านคล้ายแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ออกวัดพระพาชัยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีพี่ดูนี่ดูรายละเอียดคมชัดขนาดนี้ครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดเม็ดในตาคมๆในหูยังคมชัดเลยครับพี่ดูเส้นในหูยังคมชัดแบบนี้ครับพี่เส้นในหูยังคมชัดเลยริ้วจีวรคมๆครับพี่ขึ้นเป็นเส้นสายฝนขนแมววิ่งที่พื้นเหรียญแบบนี้นะพี่เนาะพ่อท่านคล้ายแบบนี้สวยงามดีครับพี่ออกวัดพระพาชัยแบบนี้ครับพี่2513ดูที่ครับพี่พื้นเหรียญเส้นสายฝนวิ่งลืมเลยพี่แล้วเขายังเก็บห่วงไว้ให้เหมือนเดิมนะพี่เนาะห่วงเดิมยังอยู่ครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบหลวงพ่อท่านคล้ายแบบนี้เอา500 บาท พอท่านคล้ายแบบนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหดู หลวงพ่อเงินพี่ๆหลวงพ่อเงิน4243หลวงปู่หมุนหลวงปู่เสกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระพิจิตรครับพี่เป็นเหรียญรูปไข่ครับพี่หลวงพ่อเงิน แบบนี้ครับพี่ปี4243รุ่นพระพิจิตรแบบนี้เนื้อทองแดงสวยงามดีต่อโค้ดคมชัดพี่ๆลองดูรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินแบบนี้เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่ๆนี่เนื้อทองแดงเนาะในตาคมชัดแบบนี้ครับพี่ๆครับในตาคมชัดแบบนี้ต่อโค้ดคมๆเลยครับพี่ต่อโค้ดคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่เนื้อทองแดงสวยงามดีครับพี่ดูรายละเอียดสวยงามลายผมยังเห็นอยู่เลยครับพี่ๆครับลายผมยังเห็นอยู่เลยนี่พี่ๆลองดูลายผมยังเห็นคมชัดอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ไม่รู้เจ้าของเดิมเขาแกะออกจากอะไรนะกรอบเงินหรือเปล่านะพี่น้องเก่ากรอบเงินกรอบอะไรก็ว่ากันไปนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีหลังยันคมชัดลึกแบบนี้ครับพี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆณชารีติแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่เหรียญรูปไข่แบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินนะพี่น้องแบบนี้เอา400 บาท เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินปี4243ครับพี่พระพิจิตรแบบนี้นี่ดูครับพี่ไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นแหนบสั้นแบบนี้ครับพี่ๆครับแหนบสั้นแบบนี้ พระครูภาวนาภิรัตน์นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูแหนบสั้นนะพี่ๆนะแหนบสั้นหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ที่ระลึกหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเป็นเนื้ออัลปาก้าครับพี่ๆครับ เป็นแหนบ สั้นนะพี่เนาะเนื้ออัลปาก้าแบบนี้หลวงปู่ทิมสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยเนาะนี่ลองดูครับพี่ตัวตัดแบบนี้เลยตัวตัดแบบนี้เลยเนาะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่จัดไปอย่างนี้ต้องจัดแล้วพี่ๆลองดูครับพี่แหนบสั้นหลวงปู่ทิมแบบนี้เอา400 บาท สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีเอา400 บาทแหนบสั้นนะพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระบูชาหน่อยสิพระบูชาน้อยแบบนี้ครับพี่นี่หน้าตักประมาณ1 นิ้วนะพี่เนาะ1 นิ้วครึ่งหรือเปล่าผมว่าใหญ่อยู่แล้วเนี่ย พระบูชา เอาหน้าตัก1 นิ้วครับพี่เป็นพระผมดูจะเป็นอยุธยาสามขานะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่อยุธยาสามขาแบบนี้พี่ๆลองดูผมแหมเนื้อนี่ไม่มั่นใจเลยครับพี่เก่าจัดเลยพี่ๆลองดูเก่าๆเลยอย่างนี้เลยครับพี่ๆไม่เห็นเนื้อในนะพี่ๆลองดูแต่ว่าศิลป์สวยงามดีครับพี่ศิลปะสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างเงี้ยเนื้อตะกั่วหรือเปล่านะพี่ลองดูตามที่จุดที่เขาสัมผัสนะครับพี่ลองดูเนี่ยจะขึ้นแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นคล้ายๆเนื้อชินตะกั่วทำนองนั้นนะครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่เป็นเหมือนอยุธยาสามขาแบบนี้ได้ศิลปะที่สวยงามครับพี่ๆครับได้ศิลปะที่สวยงามแบบนี้เลยพี่ลองดูผมอยากให้ลองดูครับพี่ลองดูเนี่ยบนใบหน้าเนี่ยสวยงามจริงๆพี่ๆดูเม็ดพระศกสวยๆแล้วก็ซุ้มเกศเปลวเพลิงแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีเลยพี่ๆนี่ปางมารวิชัยแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระพุทธเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่อยุธยาสามขาแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่สวยงามดีนะพี่ๆอยุธยาสามขาแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เก่าดีสวยดีศิลปะสวยงามครับพี่ๆครับอย่างนี้เอา400 บาทครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นแม่นางกวักแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อเก่าๆสวยงามดีครับพี่อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วชัดเจนครับพี่ขึ้นไข่ตะกั่วแบบนี้เลยขึ้นไข่ตะกั่วแบบนี้เลยชัดเจนครับพี่ๆครับนี่ ลองดูครับพี่ๆนี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่แม่นางกวักแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูมือขวากวักมือซ้ายกำถุงเงินถุงทองไว้แบบนี้พี่ๆท่านใดเปิดร้านเมตตาค้าขายจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเมตตาค้าขายอย่างดีเลยกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์แบบนี้พี่ๆลองดูแม่นางกวักเนื้อตะกั่วครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้แม่คลาสสิกดีแต่ว่านี้น้องไม่ทราบที่นะพี่น้องน้องไม่ทราบที่มาที่ไปแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่เราเห็นชัดเจนเลยครับพี่ว่าเป็นชินตะกั่วแบบนี้ไขขึ้นเต็มๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา300 บาท แม่นางกวักแบบนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระอุปคุตพระอุปคุตแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามดีเนื้อหาโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีพระอุปคุตแบบนี้โอ้ นี่ครับพี่พระอุปคุตนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตลับหรือเปล่าพี่ตลับหอยอะไรทำนองนั้นนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีได้บ้านๆมาแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่โลหะแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เลยพระอุปคุตแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่อุปคุตหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆหลังยันแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท โลหะนี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา300 บาทนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นกระไหล่เงินหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะพี่ๆนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า ไม่มั่นใจว่าใช่เนื้อเงินหรือเปล่าพี่ๆลองดูผมดูจะเป็นกระไหล่เงินนะพี่ๆลองดูแบบนี้เนาะสวยงามดีครับพี่เก่าดีสวยดีมีตลับให้1ใบตลับเนี่ยผมว่าเขาสั่งทำมาเลยนะพี่นะเพราะเป็นตลับเข้ารูปอย่างดีเลยครับพี่ๆตลับเข้ารูปอย่างดีเลยอันเนี้ยผมดูว่าถ้าเป็นเนื้อเงินน่าจะต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้หรือเปล่านะพี่เนาะแต่ว่าก็เงินดีพี่ก็เงินก็วาวดีเนาะแต่ก็ไม่มั่นใจแต่ผมดูว่าจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่แต่ว่าเขาทำสวยเลยครับพี่ๆแบบนี้เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับไม่ใช่เนื้อเงินนะผมว่าเนาะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันน้องตีว่าเป็นกระไหล่เงินให้ถ้าเป็นเนื้อเงินขึ้นมาถือว่าพี่ๆโชคดีไปเลยครับพี่ให้โบนัสกับพี่ๆเนาะพี่เนาะต่อโค้ดแบบนี้ครับพี่ๆต่อโค้ดแบบนี้ดูหลังยันสวยงามดีครับพี่หลังยันสวยงามดีอ่านเป็นอยู่แค่แถวล่างแถวเดียวนะชาลีติแค่นั้นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ดูผมดูจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆนี่ดูสวยงามจริงๆพี่ๆอยากให้ดูเลยสวยจริงๆองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ๆครับแล้วมีตลับให้1ใบแล้วครับพี่นี่ดูตลับอย่างดีเลยนะพี่ๆนะตลับเข้ารูปอย่างดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับพี่ผมดูว่าจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินเนาะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่มีตลับให้1ใบแล้วเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยอย่างนี้แต่ถ้าพี่ๆเอาไปพิสูจน์ดูว่าเป็นเนื้อเงินถือเป็นโบนัสสำหรับพี่ๆครับพี่อย่างนี้เอา800 บาท เจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบนี้ครับพี่แค่ค่าตลับผมว่าก็แพงแล้วครับพี่อย่างเงี้ยแค่ค่าตลับเนี่ยก็ต้องโห500ต้องมีเนาะพี่เนาะแบบนี้เอาแบบตีขั้นต่ำเลย500แล้วครับพี่อย่างเงี้ยลองดูครับพี่ๆครับลองดูนะแบบนี้มีตลับให้1ใบเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อผมดูจะเป็นกระไหล่ทองกระไหล่เงินนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเอา800 บาทครับพี่เอาลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาจะอันนี้จะเป็นเงินแน่ๆครับพี่เงินโบราณเงินเก่าแบบนี้หัวนะโมก้นอุแบบนี้ครับพี่ๆครับหัวนโมก้นอุแบบนี้จะเป็นเนื้อเงินเก่าๆพี่ๆลองดูเงินเก่าเงินแบบเงินผสมนะพี่เนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เงินผมว่าค่อนข้างสูงนะพี่ๆลองดูแบบนี้เงาวาวดีครับพี่ๆครับหัวนโมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีนี่เลยครับพี่สวยงามคลาสสิกดีครับพี่เป็นก้นอุแบบนี้ได้ความคลาสสิกเลยพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหัวอุแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินเงินผสมแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะเก่าๆสวยงามดีเอา500 บาท เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา500ครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรูปถ่ายแบบนี้ที่ระลึกพระครูพิบูลคณารักษ์แบบนี้หรือว่าหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อดิ่งพี่ๆลองดูนานๆจะเจอทีครับพี่ๆรูปถ่ายที่ระลึกหลวงพ่อดิ่งแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้เคยเจอไม่ค่อยได้เคยเห็นแล้วกันนะครับพี่ๆครับแบบนี้นานๆจะเจอทีพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยดีทีเดียวเลยครับพี่ที่ระลึกพระครูพิบูลคณารักษ์แบบนี้หรือว่าหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนั่นเองนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีเรียงพลาสติกมาแบบนี้เลยครับพี่ๆได้มาแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับนี่เดี๋ยวนะสักครู่นะพี่นะเอาปิดเสียงก่อนเดี๋ยวผมโทรกลับเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ที่ระลึกพระครูพิบูลคณารักษ์แบบนี้หรือว่าหลวงพ่อดิ่งนั่นเองนะพี่เนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท รูปถ่ายหลวงพ่อดิ่งพี่ๆที่ระลึกเอา400บาทนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระแม่คุณบุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้ครับพี่แม่ชีบุญเรือนเนาะพี่เนาะพุทโธน้อยแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยดูหลังยันคมชัดลึกแบบนี้ครับพี่หลังยันคมชัดลึกแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยลองดูครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพระแม่บุญเรือนครับพี่แม่ชีบุญเรือนเนาะพุทโธน้อยแบบนี้โอ้โหดูมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับมวลสารอัดแน่นมาเลยพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีแน่นๆด้วยมวลสารแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่พี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูโอ้โหดูมวลสารจริงๆอัดแน่นจริงๆครับพี่แบบนี้เลยเนาะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบหลังยันลึกๆแบบนี้ดูมวลสารเต็มๆแบบนี้ครับพี่เอา400บาท เรียมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมหรือว่าพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนั่นแหละครับพี่เนาะเอา400บาทมวลสารอัดแน่นอัดเต็มเลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหพลาสติกเขาเก่ากึกเลยพี่ๆอย่างนี้เนาะเช็ดออกไหม เนี่ยออกอยู่นะพี่ๆเช็ดออกอยู่นะเป็นที่ข้างนอกตรงนี้เนาะแบบนี้เอา400บาทรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่แก้วสารพัดนึกครับพี่ๆครับแก้วสารพัดนึกแบบนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่ๆลองดูนี่ดูโอ้โหงานนี้ผมบอกได้เลยว่าจะมาแพงที่เนี่ย งานที่งานนอกนี่เลยครับพี่ลองดูเนาะงานกรอบงานกระเช้าแบบนี้ครับพี่เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ตลับเหรอพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เขามีสลักแบบนี้นะเปิดได้ ปึ๊บนี่ครับพี่เปิดสลักแบบนี้เปิดออกมานี่เลยครับพี่เป็นแก้วสารพัดนึกแบบนี้ครับพี่ๆครับแก้วสารพัดนึกแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่อันนี้จะเป็นสีอะไรเอ่ยสีส้มนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่แก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆลูกแก้วแก้วสารพัดนึกแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูโอ้โห ดูสวยงามดีครับพี่สีส้มแวววาวสวยงามแบบนี้อยู่ในกระเช้าตลับแบบนี้ครับพี่แล้วฉลุสวยงามเลยครับพี่เขาทำมาอย่างดีเลยพี่ๆแบบเนี้ยโอ้โหตอนแรกผมก็งงนะว่าคืออะไรเนาะอยู่ข้างในอะไรคือข้างในครับแบบนี้เนี่ยครับพี่ผมว่าแค่ค่างานตลับข้างนอกเนี่ยพี่ก็แพงสุดแล้วครับพี่แบบนี้เนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่แบบนี้เลยพี่มาเป็นเซตแบบนี้เนาะพี่น้องมาเป็นเซตแบบนี้เลยพี่ๆอย่างนี้เลยครับนี่โอ้โหสวยงามดีครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้เอา900 บาท อย่างเงี้ยครับพี่ผมว่าเนี่ยเอาไปทำเงินต่อณตอนนี้นะเอาไปทำเนี่ยชิ้นงานเนี้ยครับพี่ไงก็เกิน900นะพี่ๆนะอย่างเงี้ยถ้าเอาไปทำใหม่เนี่ยผมว่าเกิน900นะพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เอา900 บาทแต่พี่น้องสวยงามดีครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นนี่กันเลยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆหลังเจดีแบบนี้น่าจะเป็นวัดอะไรนะพี่นะวัดอะไรนะพระโคะเหรอพี่ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะอันนี้น้องไม่ทราบที่แล้วครับพี่มีตะกรุด1ดอกครับพี่ๆครับมีตะกรุด1ดอกเขามีการลงรักเขามีการปิดทองมาแบบนี้ครับพี่แล้วก็ทาสีแดงแบบนี้นะพี่เนาะหลวงปู่ทวดเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูเนื้อว่านเก่าๆสวยงามดีว่านแห้งๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีนะพี่เนาะเก่าดีสวยดีไม่ทราบที่มีตะกรุด1ดอกแบบนี้หลังเป็นสถูปเจดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังเป็นสถูปเจดีแบบนี้เนื้อว่านแห้งๆเก่าๆมีบิ่นมีกระเทาะนิดนึงมีบิ่นมีกระเทาะนิดนึงนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการสุดท้ายของวันนี้มาถึงแล้วพี่ๆลองดูเนาะเป็นพระปิดตาครับพี่พระปิดตาเข่ากว้างอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่ๆนะจุ่มรักครับพี่หลวงพ่อครนท่าแซะแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่พระปิดตาเข่ากว้างอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นพิมพ์เล็กนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีเขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะพี่เนาะลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีได้ความคลาสสิกดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีพระปิดตาหลวงพ่อคนนะพี่น้องแบบนี้พิมพ์เล็กพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้รักแดงๆเลยครับพี่ๆครับรักแดงๆแบบนี้เลยสวยงามดีนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่เอามาแบ่งปันเอา300 บาท นี่ครับพี่พระปิดตาเข่ากว้างพิมพ์เล็กแบบนี้หลวงพ่อครนท่าแซะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 379 ยามเย็นๆวันพฤหัสแบบนี้พี่ๆน้องนำเสนอครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะเอาลองดูครับพี่ๆครับนี่วันนี้นำเสนอครบถ้วนแล้วนะพี่เนาะต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับพี่กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะครับพี่แล้วก็ถ้าพี่กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเรามาเจอกันที่นี่ทุกๆวันครับพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นฝากไว้ด้วยนะครับพี่มาเจอกันที่นี่เนาะพี่เนาะน้องรอพี่ๆอยู่นะพระราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ